ชานเกมเมอร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้มีแบบน่าสนใจมานำเหนอฮะ มันมาจากนรกฮะ <laughs> เนี่ยฮะมันเป็นตัวตลกฮะ น่าสนใจฮะ เรารับบทเป็นพนักงานซักผ้าหยอดเหรียญนะฮะ เราเข้ากะกลางคืนนะฮะ จะเป็นยังไงไปชมกันฮะ Let's go <laughs> โอเค มาแล้วฮะ นับถอยหลังฮะ เย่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  อันนี้มันแนวน่ากลัวหรือแนวสนุกสนานนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย นายจะกระโดดตามเราทำไม <laughs> ไปแล้วเราเล่นคนเดียวเราเล่นคนเดียวโทษทีโทษทีโทษทีเราเล่นคนเดียวโทษที <laughs> ปี 2016 โอเคอู้ตื่นเช้าอ่ะโอ้ไม่ใช่ตื่นเช้าดิเราอยู่กะดึกดิโอเคเฮ้ยเราต้องเข้ากะฮะเราต้องโดบก่อนฮะ <laughs> ทานอาหารครับพิซซ่าฮะลองท้องไปก่อนฮะใส่เอ้าใส่ไม่ใช่เอาจะกระโดดทำไมเอ้า <laughs> ไม่เราไม่ได้กระโดดเฮ้ยใส่ดิใส่ใส่ใส่โอเคใส่แล้วปิดฝาโอเคเปิดสวิตช์ <laughs> เอ้าจะกระโดดอ๋อมันขึ้นตรงนี้ก็คือถือว่ากระโดด <laughs> อะไรครับเนี่ยอู้โอเคเรียบร้อยฮะหยิบโอเค กินพิซซ่าแบบแนวตรงด้วย <laughs> หยิบแก้วฮะหยิบแก้วโอเคฮะกินกาแฟก่อนนะ <laughs> อร่อย <laughs> กินกาแฟอันนี้มีอะไรไม่มีอะไรอ๋อเป็นตู้เย็นเปิดได้เฉยโอเคใช้ได้สมจริงฮะเปิดประตูได้สมจริงฮะอ๋อไปไหนอ๋อไปเลยเหรอไปเลยก็ไปเลยนะ let's go เราจะไปทำงานกะดึกฮะวันที่1ขับรถหุยเรามีรถเก่งด้วยเนี่ยใช้ได้เลยโอ้โหมุมกล้องในการหัน <laughs> ไปตั้งงานเลย <laughs> โอเคมาถึงแล้วฮะโอเคถึง5ล้านที่เราทำงานอยู่ฮะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อโอเคต้องเข้านี่อ๋อตอกบัตรตอกบัตรต้องตอกบัตรก่อนโอเคลงชื่อเข้าใช้ฮะ <laughs> โอ้โหตอกบัตรนานด้วยโอเคอุ้ยมีลูกค้าแล้วมีลูกค้าแล้วสวัสดีครับสนทนากับลูกค้านิดหนึ่งโอเคคุณทิพย์อ๋อกำลังรอให้ผ้าแห้งฮะโอเคมีภารกิจไหมให้ทำอะไรอ่ะอ๋อเป้าหมายให้ทำอะไรนี่เหรออ๋อคุยคนนี้สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับโอเคคุณตำรวจน่าจะมาตรวจสอบแล้วก็มาแจ้งข่าวฮะโอเคฮะใช่ใช่ใช่ทำงานไม่ขาดสายเลยฮะโอ้ยังไม่ได้นั่งเลยเนี่ยโอเค <laughs> ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้นั่งเลยเจอใจเห็นไหมน่ะ <laughs> โอเคอ๋อมีข่าวมาบอกอ๋อมีตัวตลกสยองขวัญเหรอที่พูดถึงบ่อยๆอ่ะทำไมอ่ะเป็นฆาตกรต่อเนื่องเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะมาถึงจะแจ้งข่าวเลยฮะ <laughs> เราอยู่ในแมปอิดก็ต้องมีตัวตลกสิเออ บางคนบอกว่ามันมีการโกหก ไม่โกหก เราอยู่แบบนี้แหละ เราต้องเจอมันแน่ๆ ดูแล้ว <laughs> โอเค เอาไม่แปลให้เหรอ ทำไมไม่แปลให้อ่ะ เอ้ย แปลไม่หมด แปลไม่หมด อ๋อ ให้เราจับตาดูฮะ โอเคฮะ รักษาความปลอดภัย โอเค มาแจ้งข่าวแค่นี้ใช่ไหมครับ คุณตำรวจ หันหน้าไปหันหน้ามา <laughs> อะไร อ๋อ เห็นสิ่งผิดปกติ โอเค เห็นสิ่งผิดปกติ อย่าลังเลฮะ ไม่ลังเลฮะ รีบแจ้งเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ เอาไปทำความสะอาด โอเค อุ๊ย อ๋อ ให้เก็บ ให้เก็บ ทำความสะอาด ปั๊บ เฮ้ย ไม่อยากอะไรอะ หมูอะ แหม โอเค <laughs> ใครมาทำรกอะ เมื่อกี้ยังไม่รกขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อ้าว โอเค เฮ้ย ข้างนอกด้วยเหรอ โอ้ ใครมาทิ้งขยะอะไรเยอะแยะเนี่ย เฮ้ย โอเค ห้า อ๋อ ห้า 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 เฮ้ย อะไร ไปทางไหนอะ ข้างหลังหรือข้างใน ข้างในหรือข้างนอก อันนี้อะไรอะ ผ้า อ๋อ ผ้า ปั๊บ อ๋อ ไปใส่เครื่อง โอเค ซักผ้า ซัก เอ้า เฮ้ย ทางนู้น ทางนู้น โอ้ มันมีข้างหลังด้วยเหรอ คืออะไรอะ น้ำยาเหรอ อ๋อ ต้องเอาน้ำยาก่อน ใช่สิ เอาแต่ผ้าไปซักไม่ได้ฮะ ต้องใส่น้ำยาด้วยฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค เครื่องนี้ว่างอยู่อะ โอเค เฮ้ย มีผ้าด้วย โอ้ สมจริงฮะ <laughs> แบบดีฮะ แบบดีฮะ โอเค <coughs> โอ้ มีภารกิจอีกไหม เอ๊ะ วางซื้อ อ๋อ ต้องรอให้มันเสร็จ โอเค โอเค หยิบเรียบร้อย โอเค เอาแล้วไปไหนต่อ ไปตากเหรอ มีที่ตากเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย ได้ยินเสียงอ่ะ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ คนติดอยู่ในนี้เหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เอาผ้ามาซัก โอเค ภารกิจเอาผ้ามาซักฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ เราต้องรออ่ะ เราต้องรอให้เสร็จอีกเหรอ โอเค อ้าว โอเค ซักผ้าก็ต้องรอให้เสร็จฮะ โอเค ภารกิจชิวๆฮะ ไม่มีอะไรมากฮะ โอเค พับผ้า อ๋อ วางไว้ตรงนี้ รอลูกค้า สมจริง <laughs> สมจริง <laughs> สมจริงสมจังฮะ โอเค นี่ อ๋อ ยังมีอันนี้อีก อ๋อ ลูกค้าก็คือเอามาวางไว้ให้ แล้วเราก็ เข้ามา อ๋อเข้ามาอ๋อต้องไปเอาน้ำยาอีกโอ้ ต้องเดินไปเอาน้ำยาอีกอะ สมจริง <laughs> สมจริง <laughs> สมจริงสมจังฮะโอเค แล้วก็ไปที่เครื่องซักผ้าจำได้ละจำ pattern ได้ละโอเคอ่ะเอา ไหนอะ เอ้าทุกทีต้องไปเครื่องซักผ้าอ้าว อ๋อหรือว่าเข้าได้เลย โอเคอ๋อใส่ได้เลยใส่ได้เลย โอเคอ๋อพอเราจำ pattern ได้แล้วก็คือใส่ได้เลยแล้วก็รอให้ผ้าแห้ง โอ้มันทำด้วยเทคโนโลยีอะไรอ่ะมันซักแป๊บเดียวอ่ะ ปกติซักกันตั้ง45นาที30นาทีเลยนะ อันนี้ซักแป๊บเดียวอ่ะอ้าวไหนเห็นไหมเสร็จแล้ว <laughs> โอ้โหเทคโนโลยีโอเค อู้ไปไหนต่อฮะเก็บวะ เอาไปวางไหนอะ วางไหนอะ เอาไปไว้ไหนอะเฮ้ย เดี๋ยวเนาะไว้ไหนนี่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เอาไปไว้ไหนอะ เอาเฮ้ยหอบเสื้อผ้าไปมาแล้วตอนนี้ ไปทิ้งข้างหลังอะไม่ใช่แล้ว <laughs> จะไปทิ้งทำไมเลย <laughs> วันนี้อันนี้อะไรอะคอมพิวเตอร์ตัวอ๋อมีดูกล้องด้วยเหรอ มีดูกล้องด้วยสนุกเนี่ยฮะ โอเคต้องอบต้องอะไรปะเนี่ยอ๋อต้องอบใช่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 ต้องอบปะเนี่ยเดี๋ยวนะจะกระโดดอีกแล้ว อ๋ออันนี้คือเครื่องอบแห้ง เข้าใจละ get ละ get ละโอเค อันนี้คือเครื่องซักอันนี้คือเครื่องอบแห้งฮะโอเครอ แล้วพอเสร็จแล้วมันก็ต้องไปพับไปวางไว้โอเคโอเครู้เรื่อง <laughs> สมจริงฮะสมจริงสมจัง <laughs> สมจริงสมจังเฮ้ยเสร็จแล้วโคตรไวอ่ะบอกเลย <laughs> ติ้งต่างเอาแล้วกันโอเค นี่เห็นไหมถ้ามันแห้งแล้วมันจะพับแบบนี้โอเคแล้วก็วางไว้ดูเนี่ย โอเคเรียบร้อย ไงต่อ เฮ้ยอะไรอ๋อเสร็จแล้วเหรอ อ๋อนี่คืออ๋ออะไร โอเค
Good evening.
โอเคข่าว
We begin tonight with an unsettling development out of Derry County.
อะไรอ่ะฟังข่าวเหรอ เรื่องเล่าเช้านี้เหรอ อะไร
Several eyewitnesses have reported a clown-like figure roaming near local storefronts after sundown.
คืออะไรอ่ะ เจอเหตุการณ์ประหลาดเหรอ โอ้เจอตัวตลก โอ้ยตัวหนังสือเล็กเหลือเกิน
The entity's appearance resembles Pennywise, a character made infamous by urban folklore and horror fiction.
เฮ้ย โอ้ย Pennywise เริ่ม มีแบบข่าวแบบพวกตัวตลกเยอะแล้วอ่ะ ผสมสิ่งมีชีวิตอ๋อ Pennywise
Local authorities remain cautious, urging residents to avoid alleyways and sewer grates during nighttime hours.
โอเคเฮ้ย รีบปิดประตูไว้ก่อนเดี๋ยวมันโผล่เข้ามา <laughs> เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้แน่เลยเนี่ย <laughs> จะมีหน้าเด็ก Pennywise เลย
Disturbingly, multiple accounts cite echoing laughter coming from beneath drainage systems.
<laughs> อ๋อ นี่ไงข่าว โอเค อ๋อดูกล้องได้นี่เดี๋ยวดูก่อน เออมันดูกล้อง ได้
Officials have yet to release surveillance footage.
นี่
The investigation remains ongoing.
อ๋อกล้องข้างหน้า โอเค
This has been a Derry County emergency bulletin.
เฮ้ยเอา
Please remain indoors after 10 p.m.
อ๋ออันนี้กล้องอันนี้กล้องที่สอง เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยืนอยู่หน้ากล้องเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนายยืนอยู่หน้ากล้องเลยเหรอ นายมาถึงเราแล้วเหรอประชิดเราแล้วเหรอ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อผ้าโอเค ฟาบ โอเคเหมือนเดิมฮะเอาไปซักรู้หลักแล้ว เรารู้หลักแล้วเอ้ยอ๋อเรา รู้หลักแต่ว่าลืมเอาน้ำยาฮะ ลืมเอาผงซักฮะต้องเอาผงซักก่อนโอเคจำได้จำได้ ฟาบ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วก็ไปซักใช่ไหมแล้วก็ไปปั่นจำได้ เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้เหรอใกล้ๆอ่ะเนี่ยใกล้ๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้อ่ะ โอเค นี่ไงต้องมาเครื่องนี้เท่านั้นด้วย โอเค รอรอฮะรอรอ รอเหมือนเดิม ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะตอนนี้ ชิวๆฮะ <laughs> รอฮะ สุดยอดเทคโนโลยีซักผ้าโคตรไว นี่ไงเสร็จแล้ว ไวมากเลย <laughs> ฟ้าบต่อไปก็ใส่นี่ปั่นรู้เรื่อง <laughs> รอฮะรอ ชีวิตประจำวัน ของพนักงานคือ <laughs> ซักผ้าหยอดเหรียญนะ เอ้ยเดินระหว่างรอเดินเล่นข้างนอกเออนี่อุ้ยเอาเดินทะลุรถได้เอา <laughs> เดินทะลุรถได้โอเค เออเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วฮะระหว่างรอฮะ <laughs> เดี๋ยวนะปั๊บเสร็จแล้ว เอาผ้าไปวางฮะผ้าไปวางฮะ โอเค เรียบร้อยมีภารกิจอื่นไหมเนี่ย มีไหมอุ้ยเฮ้ยนายเฮ้ยเฮ้ยนายเดี๋ยวนะตัวตลกไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่มันเป็นตัวตลก อันนี้แมคโดนัลล์ไม่ใช่เดี๋ยวนะ นายมาผิดสำนักปะเนี่ยมาผิดเรื่องปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณต้องออกไปนะ โอ้ย อะไรอ่ะนายเข้ามาในนี้ไม่ได้นะ เอ้ยเดี๋ยวนะอิดหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอใช่เหรอวะ แมคโดนัลล์ไม่ใช่ อ๋อโอเครถตัวตลกเกิดขัดข้องระหว่างทางอ๋อโอเคก็เลยแวะเข้ามา ก็ว่าอยู่ มาผิดเรื่องวะ <laughs> คิดว่ามันมาผิดเรื่อง <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค อ๋อโอเค ปกติโอเค <laughs> เห็นตัวตลกไม่ได้เลยฮะโอเคยังไงก็ตามโอเค ได้ยินเสียงตลกปะได้ยินเสียงตัวตลกปะ โอเค โหซะยาวเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> ใช่ใช่มันมีไอเนี่ยลูกโป่งอ่ะมันจะถือลูกโป่งอยู่ใช่ โอเค อ๋อฮะมีเด็กเห็นอยู่ใกล้ๆถังขยะข้างหลังเหรอ เอาจริงปะเนี่ย เฮ้ยแต่เราเห็นในกล้องนะเมื่อกี้มันซูมเต็มหน้าเลยอ่ะ เฮ้ยขอบคุณที่แจ้งข่าวนะ อยู่คนเดียว <laughs> อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง ใช่มันอยู่ตัวเดียว ลำพังมันถือลูกโป่งสีแดงด้วยใช่ โอเค ขอให้โชคดีแล้วกัน ถ้าฉันไม่รอดชีวิตอ้าวทำไมสั่งเสียแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยนายเพิ่งสั่งเสียโอเคไปที่รถไปที่รถฮะ โอเค <laughs> สั่งเสียเรียบร้อย <laughs> อะไรครับเนี่ย ปึ๊บ โอเคกลับบ้านกลับบ้าน โอเค อ๋อเราอยู่ในรถบ้านนะฮะอ๋อโอเคนอนอ๋อนี่ที่นอนเรา เหมือนเดิมอะเอ้ยอะไรอะจะกระโดดอย่างเดียวเลยเฮ้ย <laughs> อันนี้อะไรอะปรุงเหรอ เดี๋ยวนะปิดฝาก่อนสิมันปิดเกะกะเนี่ย เออเอาโอ้มันเกะกะเนี่ยโอเค เฮ้ยเสียงใครเคาะ เฮ้ยใครเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเคาะทำกับข้าวอยู่ โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เออ <laughs> มีเสียงทำกับข้าวด้วย อะไรอะใครมาเคาะประตูอะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำกับข้าวแป๊บนึงใช่ไหมใช่เสียงเคาะประตูปะ เนี่ยได้ยินเสียงเคาะประตูอะป๊อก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  อะไรอะ อันนี้อะไร โอ้ย อะไรอะใช้อะไรใครไม่ใช่ใช้ <laughs> พืชผุดพูดผิดเอ้าจะปิดอันนี้เปิดอันนู้นจะเปิดอันนู้นเปิดอันนี้ <laughs> เอาไข่อ๋อไข่มาใส่นี่โอ้ยอ๋อจะกระโดดอย่างเดียวเลยเฮ้ย เฮ้ยจะเอาฮาไปถึงไหนเนี่ยโอ้ย ต้องจะกระโดดอย่างเดียวเลยโอเคกิน <laughs> เสียงกินเนี่ย อ๋อโอเคเสร็จเรียบร้อยไปทำงานได้ฮะใครมันมาเคาะประตูปุ้งปุ้งปุ้ง อะไรอ่ะวันที่สอง ขับรถชอบมุมกล้องมันอะมุมกล้องแข็งมากเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหวันนี้มีคน มาใช้บริการเยอะอะรถจอด2คันแล้วอะ เอ๊ะอุ้ยมีคนด้วย เอ้าไม่พูดอะไรด้วยนาย โอ้โหมีคนมารอคิวเหรอ โอ้โหวันนี้คนเยอะสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเมื่อกี้ทีโพส <laughs> แว็บหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อมาทักทายได้โอเค โอเคอุ้ยเอ้า อ๋อนายคือพนักงานพาร์ทไทม์เหมือนเรา <laughs> อ๋อแต่นายใส่ชุดตัวตลกเฉยๆโอ้โห <laughs> ก็วายอ๋อมันจะมาเปลี่ยนกะกับเราโอเค แล้วเราตอนนี้เรามาเปลี่ยนกะกับเขาแล้วฮะจะใส่ตัวตลกมาเพื่อ ทำให้เราน่ากลัว <laughs> โอเค โอเคล้างหัวหอมอะไรคือล้างหัวหอม <laughs> อ๋อเก็บเงินเพิ่มขึ้น2เท่า อ๋อโอเคเราปิดประตูกันนะ เขาได้ยินเดี๋ยวเขาได้ยิน <laughs> แพ็กเกจมะเขือเทศคืออะไรแพ็กเกจมะเขือเทศ แปลได้มั่วมาก <laughs> โอเคไม่ได้รับเงินสมัครงานนี้อ้าว เอา อะไรอ่ะ อ๋อเอาขยะไปทิ้งเหรอ เดี๋ยวต้องเอาขยะไปทิ้งแน่เลย เยี่ยมรอการดำเนินการ <laughs> รอการดำเนินการนะ <laughs> อ๋อจริงๆเราต้องมายืนคุยตรงนี้สินะเดี๋ยวนะเราต้องยืนตรงนี้อันนี้นี่บทน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ <laughs> เดินอ้อมหลังทำไมอ่ะ ก็เกมมันอนุญาตให้ขยับได้อ่ะเออโอเคโอเค <laughs> เยี่ยมเลย <laughs> อ่านไม่ทันตัวเล็กจัดโอเค อ๋อแจกเสื้อคลุมแหวนมะเขือเทศ แล้วจะกลับมาอีกเอ้า ทำไมอ่ะ โอเค ภารกิจขึ้นยัง ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงลงชื่อเขาใช้เหมือนเดิมเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ ลงชื่อเขาใช้ก่อนป๊าบ ลงชื่อนานซะด้วย <laughs> โอเค ซุปเปอร์ฉุกเฉินคืออะไร อ๋อเติมตังค์โอเคเอ้ายังลงไม่เสร็จอีกเหรออ๋อ รอก่อนฮะรอก่อนฮะ <laughs> เมื่อกี้ถือว่าไม่สำเร็จโอเคเป้าหมายมาแล้ว เหมือนเดิมแน่เลยเอาผ้าไปซักชีวิตประจำวันของเรา ไหนอะแล้วผ้าอยู่ไหนก่อน อ๋อมีคนนี้ด้วย สวัสดีครับอุ้ยจ้องจะกระโดดขึ้นข้างบนตลอด โอเคยังไม่เสร็จยังไม่ยุ่งกับฉันเอาขอโทษครับขอโทษครับโอเคโอเค เอาไม่ยุ่งแล้วครับไม่ยุ่งแล้ว โอ้ยุ่งก็ไม่ได้โอเค เหมือนเดิมครับหยิบผ้าแล้วก็ไปหยิบผมซักฮะ จำได้จำได้จำได้แล้วโอเค หยิบผงซักก่อนนะ ครับหยิบมาเป็นกล่องเลย เดี๋ยวนะ ดูของผมเนี่ยซักแป๊บเดียวบอกเลยของคุณนะซักนานเห็นไหม ดูของผมดูของผมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยยอดเทคโนโลยี ของคุณนะของคุณนะซักนานแล้วเป็นชั่วโมงดูดิ ดูของผมเดี๋ยวคอยดูนะของผมแป๊บเดียว โอเค อู้ โอ้เสร็จแล้วเห็นไหมโคตรไวอ่ะ <laughs> โอเค ฟ้าอ๋อนี่เป็นของ Staff Only เข้าใจแล้วเราถึงต้องมาใส่แค่ช่องนี้เท่านั้นเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเค รอปั่นแป๊บนึง โอเคครับ อุ๊ย รอรอ เสร็จแล้วฮะเสร็จแล้วโอเค ฟ้าบ ได้ผ้าได้ผ้าแบบมันพับมาให้อัตโนมัติเลย <laughs> ส่งจริงฮะโอเค อึ๊บโอเค นี่อะไรอ่ะอ๋อผ้าเขาวางไว้ให้ฮะเหมือนเดิมฮะภารกิจเหมือนเดิม ก็ไปเอาผงซักเหมือนเดิมฮะ เราเดินซักไกลเลยนะเฮ้ย โอ้เดี๋ยวนะ อึ๊บได้ละโอเค โอ้แล้วก็ไปใส่โอ้ตกใจ <laughs> โอ้มี jump scare เล็กน้อย เอาไปไหนแล้ววะแม่มี jump scare เล็กน้อยโอเคโอเค <laughs> ตกใจเสียงนะไม่ใช่ตกใจ ตกใจเสียงนี่แหละ <laughs> โอเครอฮะรอเฮ้ยผมซักเสร็จไปรอบนึงละคุณยังไม่เสร็จอีกเหรอ แหม โอเคอุ้ยไม่ใช่ตอนนี้อ่ะเอาโอเคโอเคเอาคุยกับใคร <laughs> ระหว่างรอฮะระหว่างรอ <laughs> หาอะไรทำไป เอ้ยเห็นไหมเสร็จเร็วเร็ว ครับ โอเค นี่เอาผ้ามาใส่ตรงนี้โอเค ครับ รอ อ๋อเพิ่งสังเกตว่ามันเขียนว่า Staff Only เนี่ย เพราะว่าอยู่ทำไมเราไปใช้ช่องอื่นไม่ได้แบบใกล้ๆต้องมาใช้ตรงนี้ฮะ ถ้าเป็นของพนักงานจะมี2ช่องนี้ฮะโอเค เสียงอะไรอ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคโอเค เนี่ยมันจะกระโดดอย่างเดียวเลยฮะ <laughs> โอเคเรียบร้อยโอเค let's go เอาไปพับเหมือนเดิมฮะ โอเค น่าทำประมาณ2ชุดอะคิดว่า อะไร อ๋อ3ชุดนะ มีตรงนี้ด้วยตรงนี้ใกล้โอเคแล้วก็ไปเอา ผงซักตรงนี้โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ ชิวอะ มีฉาก jump scare เมื่อกี้หน่อยนึงอุ้ยพูดถึงก็มาปั๊บพูดปั๊บก็มาปุ๊บ เสียงมาเลยเฮ้ย เอ้ยอ๋อไม่ใช่เนี่ย เอาไอ้นี่มันเพื่อนเราปะเนี่ย ไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่ใช่ไอ้นี่เพื่อนเรามันมาเปลี่ยนกะ <laughs> ใช่แน่ๆเลยบ๊อบเหรอ ทำไมช่วงนี้มีแต่คนแต่งตัวชุดตลกอะ เป็นเทศกาลแน่เลย อะไรเนี่ย ไอ้นี่ก็แต่งตัวแปลกๆ <laughs> แน่ใจว่าใช่แม่ฉันหลับ <laughs> โอเค ปี 2016 อ๋อในช่วงสูญเสียการแสดงตัวตลกโอเคมีการเล่าเล็กน้อย เออ ใช่มันมีตัวหนึ่งอะปรากฏตัวอยู่ที่หน้าต่างอะ พร้อม ลูกโป่งอะ ไม่ได้โกหกนะพูดเรื่องจริงฮะ ที่ตกใจเสียงมันเนี่ยนะฮะไม่ได้ตกใจตัวมันนะฮะ <laughs> มีคนบ้าคลั่งจริงๆนะ เออ โอ้มีแต่คนแต่งตัวประหลาดๆนะ โอเค อ่ะแล้วไงต้องไปซักต่อไหมซักดิเมื่อกี้เรา เดี๋ยวนะต้องซักก่อนเมื่อกี้จำได้เราหยิบผ้ามาแล้ว ซัก ก่อนรอเครื่องซักผ้าสักครู่เฮ้ยคุณครับ ผมเสร็จไป2แล้วเอ้ยเฮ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 ้ยไม่น่าไปกวนมันเอ้ยโอ้โหไม่น่าไปกวนมันเลยอ้าว
Police arrived to the location
อะไรอ่ะ
missing, but there was
อ้าวตายเหรอ
They search
โอ้ ไม่น่าไปทักมันเลยอ๋อไอตัว Pennywise มันอยู่ตรงนี้นี่เอง
was found.
เอาสรุปเราตายเหรอ
Case went cold.
อ้าวแต่ไม่พบคุณด้วย สรุปเราตายเว้ย โอ้เซอร์ไพรส์ สรุป Pennywise ไม่ปลอมตัวมันแต่ก็ว่าทำไมมันซักนานจังอ่ะตายเฉยเลยแสดงว่ามีฉากจบหลายแบบโอเคโอเคโอเคโอ้เซอร์ไพรส์อยู่ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีอะไรแบบชิวๆทั่วไปแล้วก็สุดท้ายก็วิ่งหนีอะไรเงี้ย <laughs> โอ้มีแบบเซอร์ไพรส์ด้วยฮะ โอ้มันหัวเราะ <laughs> โอเคโอเคโอ้สนุกสนุกใช้ได้อะอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะโอเคถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะน่าจะมีฉากจบแบบหลายแบบนะฮะลองมาเล่นกันดูนะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเย่เย่ <laughs> มีเซอร์ไพรส์ด้วยปลอมตัวได้ด้วย <laughs> แขนขาหัก
ChanGamer